ซื้อตั๋วค่ะ
เรากำลังต่อแถวไปซื้อตั๋วกัน
จะไปชลบุรี
เฮ้ย
ฮะ
เอาชลบุรีไปเครื่องไปเครื่องช้างอ่ะ
เกาะอะไร เกาะช้าง
เกาะช้างมีช้างไหม
ก่อน มี
มีช้างด้วย
วันนี้ใครอ่ะ
นี่ใครอ่ะเขาขายตั๋วดิ
เออไม่ใช่น้องเองที่เปียชามิดา
อ่า สามสามคน
พี่มากี่คนจ๊ะ
เนี่ยค่ะ
ครับ
รวมน้องแล้วใช่ไหมคะของพี่สองคนสองร้อยแปดสิบน้องยังไม่เสีย
รวมน้อง ครับ
สองคน
มาพี่เขาบอกว่าไง
สองคนสองร้อยแปดสิบบาท
น้องไม่เสียตังค่ะ น้องตัวเล็กอยู
เด็กไม่เสียตังค์
่
น้องเรียก
ขากลับซื้อใหม่นะคะ อันนี้ขาเดียวนะ
จ้า
เลี้ยวขวาเข้าคิวได้เลยจ้า
มีตั๋วให้ไหมไม่มีตั๋วใช่ไหม
ตั๋วหนูเก็บไว้เลยจ้าสามหก
ไม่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 มีตัวแล้วแล้วเขาเข้าไปยังไงกันดีอะ
เลี้ยวขวาเข้าคิว
เดี๋ยวเข้าคิวขวาไปเลย
ใส่น้ำก่อนหน่อยได้ไหม
ได้ชิ
ว่าใส่น้ำได้ไหนอะ
อีกอีก
เราจะขึ้นเรือไปเกาะช้าง ไปไป
โอ้ไปแล้วครับ ต่อแถวกันไปแล้วลินดูเร็วเรากำลังจะขึ้นเรือแล้วลิน นี่ลิน นี่ลินเรากำลังจะขึ้นเรือแล้วลุกขึ้นมาดูดิ ดูไม่เป็นไร
ขับเข้ามาซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นเรือเลย สุดแสนจะง่ายได้
ไป ไปไปไป เกาะช้างอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง <laughs> เราขึ้นเรือแล้วนะ
หนึ่งสองสามขึ้นเลย
เออ
เห็นไหมขึ้นได้
ใช่ เรือมันวางสะพานมายังไงวะ
ไหน
เรามาดูอย่างเงี้ยขึ้นมาเลย มารู้ขนมตามไม่ทันหรอกตามมาเลยตามมาเลย
ตามมาเลย ขึ้นมากันเลย
ตามมาเลย ไป
เราขึ้นมาอยู่บนเรือแล้ว อืม ไป ตอนลงก็ถอยลงเหรอ แล้วเดินออกข้างหน้าปะ
อืม
ไปข้างหน้าหรือเปล่า น่าเดินหน้าออกไป
มาคืออะไร
รอดูตอนถึง
มาเรื่องอะไร
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนเรือกันว่ามีอะไร โอเคไหม ไปดูกันไหม มา อ๋อ ด้านบนก็จะเป็นที่พักผู้โดยสาร มีเรือ มีเสื้อชูชีพ อ๋อ โอ้ มีร้านอาหารด้วย ทางนี้ค่ะ go ที่พักผู้โดยสาร อ๋อ เดี๋ยว รถก็จะลงฝั่งนี้ เออเกาะช้าง เกาะช้างเป็นอำเภออำเภอหนึ่งที่มีขนาดใหญ่มาก สามารถเอาเรือข้ามไป ที่เกาะได้เลย ค่าข้ามก็ไม่แพงแค่ ร้อยยี่สิบบาท ค่ารถแล้วก็คนอีกแปดสิบบาท อืม
กระโดดลงไปเลย
พร้อมจะเล่นน้ำหรือยัง เล่นน้ำที่ที่ห้องหรือว่าเล่นน้ำทะเลดี
แม่น้ำทะเลไหม เอาปะ ช้างอยู่นี่
ถึงแล้วเลน เกาะช้าง
ใช่ ช้างนะ
มันคือเกาะช้างเนี่ยแหละเนี่ยแหละเกาะช้าง ช้างเต็มเกาะเลย
มามาจับช้างได้ไหม
ไม่ได้หรอมั้ง
ช้างเกาะช้างที่นี่เกาะช้างก็ต้องมีช้างเลยเออใครบอกว่าเกาะช้างไม่มีช้าง อุ้ยเออ เล่นมีไม้ด้วย มีไม้ด้วย
อ๋อเสียบไม้ให้มันนี่ไง
เนี่ย
เนี่ย
ว้าเขาเรียกแล้ว เขาเรียกแล้ว
เขาหิวแล้วปะมามาปะ
ไปไป เขาเรียก ขอกินหน่อยเนี่ยขอกินหน่อย
หิวหิว
ขอกินหน่อย
เอามาส่งแล้วค่ะ
อ่าขอกินหน่อย อืมเอาอีกเอาอีกอ่ะ เขาหิว <laughs> เขาหิวลิน
ป้อนเขาหน่อย
พี่เขาหิวพี่เขาหิว
ป้อนเขาหน่อย เขาเรียกเขาเนี่ยลิง
เนี่ยเขาเรียกใหญ่เลย เนี่ย
เนี่ย
ตัวนี้ชื่ออะไรพี่
ตัวนั้นไม่กิน
ตัวนี้ชื่ออะไร ตัวนี้ชื่ออะไร ทองแสน
แสน
ไปใกล้ๆได้เลย
ไม่กิน
ไม่กิน ไม่หิว นี่แก่แล้วนี่ขมับ
เออถ้าหมักตอกใช่ไหม
ดู นี่นี่ขมับ
เอาอีกไหม
ขมับตอบหน่อย
แก่แล้วกินเยอะ
อืม เอาลินอีกชิ้นสุดท้ายเอา
สุดท้ายจะให้ตัวไหน
ของลินเร็วเราจะไปละ
ไปเอาตัวอื่นดีกว่าเบื่อตัว
ตัวนู้นไปตัวนู้นไป ตัวนู้นไป ไปตรงนี้เร็ว
อ่า
ระวังก้อนหิน
พี่เขาไม่กลัวเลยนะลิน
ลินซื้ออะไรคะลูก
ไม่ใช่เพื่อนนี้
ตักทรายเหรอมีทรายให้เล่นหรือเปล่า เอ้ยเอ้ยอ๋อเอ้ยขุดดิขุดดูดิขุดดูดิ ไหนขุดดินดูดิ ขุดยังไง เอ้ยจ่ายตังค์ก่อนสิ จ่ายตังค์ยัง
ยังไม่ได้
เอาเอาเอาขึ้นรถแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขโมยหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่มาใจ
อ๋อมาม่าจ่ายโอเค มาม่าจ่ายนะ อยู่ไหนยูนิคอร์นอะ ยูนิคอร์นได้ยัง
หาอะไร
ยูนิ ได้ยังคะยูนิคอร์นอะ นี่ไงยูนิคอร์นมาแล้วลิน
ยูนิคอร์นมาแล้วค่ะ
ลินยูนิคอร์นมาแล้วรับยูนิคอร์นเร็ว
สีชมพูค่ะ
โอ้โหเป่าลมมาแล้วด้วย ลินใส่รองเท้าก่อน แล้วก็ป้าพาไปเล่นทราย
ว่าหาลูกชายที่นะ
ที่ทะเลไง กระเป๋าเยอะแยะ นี่คือห้องของเรา ติดทะเล
ขอเก็บที่มาแหวนก่อน
ห้องนอนหันหน้าออกทะเลด้วย
เช็ดเท้าก่อนนะ
นี่
รีบเช็ดเท้าก่อน
จะจะ
มีทีวี
จะโรงแรมปี
ลิน
ว่า
รีวิวรีวิว รีวิวห้องพักสิ มีอะไรมั่งตรงนี้คืออะไร
เดียง
เตียงอะไร อ๋อตรงนี้ลินนอนนี่นาเตียงเล็ก ใช่ไหม
ใช่
มาดูตรงนี้สิมาดูตรงนี้ลินมาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้
ห้องเราเป็นวิวทะเลด้วยแต่
ว้าวสระว่ายน้ำ
ว้าว
ลงเลยได้ปะ เฮ้ มีสระว่ายน้ำด้วยป๊าป๊าคิดว่าน้ำต้องเย็นแน่เลยอะลิน
คิดว่าลูกยืนได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
นิดหน่อย ห้องอาบน้ำ
ต้องเปลี่ยนชุดก่อน
เดินมาจากห้องอาบน้ำมีสระน้ำด้วยนี่ เอาเปิดไง นี่
มามามาลงไหม
ห้องส้วม
มาลงไหมคะ
ว้าว
ป๊าป๊าขอชื่อให้หนูหน่อย
โอ้โหจะลงเลยเหรอ เอางั้นเลย
วิวทะเลค่ะ
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่
จะลงเลยเหรอ โอเคโอเคจัดไป อุตส่าห์มาถึงที่แล้วนะ
ใช่
เอาพอละ
มาม่าเอาป๊าป๊าแล้วก็หนูหนู
จ้ะ ไป เออ ไปเลยโอ้โห โอ้โห โอเคสนุกไหม
แค่หนู
ไปไหนหรอ ไปไหนกันหรอ ไปทะเล
เอามาม่าไป
ระวังตกนะคะ นะ มีชิงช้าด้วยนะคะตรงนู้นอ่ะ
ใช่
ข้างหน้านั่นน่ะ
ฉันเนี่ย
เราจะเล่นชิงช้ากันไหม
นั่นเหรอ นั่นเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นนะเขาเล่นกับแฟนหนูได้ไหมอ่ะป๊าป๊า
อ๋อเล่นน้ำทะเลก่อนแป๊บหนึ่งเหรอ อืมจะดีเหรอ
ดีสิ
มันจะร้อนนะ
มาขอเล่นนะคะเล่นนะคะ
คิดว่าลงได้ไหมคะ
ลงได้สิคะ
ลงยังไงคะ
ที่ไงมาม่าลงได้
อ่ะลินลงตรงนี้ค่ะป๊าป๊าไม่ช่วยนะ ช่วยตัวเองนะคะ
ป๊า ป๊าป๊าช่วยหนู
<laughs> เฮ้ยชอเฮ้ยชอเฮ้ยชอ อืมเอ้ยเอ้ย คิดว่าจะเปียกนะ
เปียกแล้ว
โอ้เปียกแล้ว
ป๊าป๊าก็เปียก
อ้าวอาหารมาแล้วอันนี้อะไรครับ
คาโบนาร่า
โบนาร่า กุ้งอบวุ้นเส้น คะน้าน้ำมันหอยนี่ยำหอยนางรม
มีนักควงกระบองไฟ นู่นนู่น
ต้มยำ ไก่ทอด นี่ดินกินเลย เดี๋ยวจะมีควงกระบองไฟนี่กำลังรอกำลังรอ
มาดู เขาเขาเขาจะเล่นมันหนูจะบอก สวยอ่ะอยากไปอ่ะ มาม่าเอาไว้ทำอะไร ตัวเล็กตัวเล็กมันเล็กมันเล็กเลยอ่ะ มาเอาเลย มาได้แล้ว มาดูมาดูอะไรนะ ฟ้า ต้องทำฟ้ามา มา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 เขาทำอย่างนี้ไหมทำอย่างนี้ไหม มาเขาทำ มาเขาทำอะไร มาเขาว่าอะไร
เขาวาดอะไรลิ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด love ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ